สตรอเบอรี่ นี่เต็มตะกร้าเลย สีแดง สีแดงฉ่ำมาก นอนกินบนที่นอนไปเลยจ้า อื้อหือ หวานสุดฉ่ำมาก ลูกใหญ่ ฟินอ่ะ เห็นไหม มา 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 เฮ้อ <laughs> มันหวานขนาดนั้นเลยเหรอ อีกคนถือตะกร้าสตรอเบอรี่ อีกคนถือถังขยะ <laughs> อีหยังวะ นี่คือสีจริง คือสดมาก